สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ชุดสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมีเลยนะคะ ทุกสูตรหลักลงหลักร้อยนะคะ สามตัวบนแต้มนะคะ อะไรที่แอดยังไม่ได้ลงนะคะ เพราะว่าแอดก็ทำคลิปไม่ไหวแล้วนะคะ ลงต่อไม่ไหวเนาะ ก็เลยเอามาไว้ในชุดนี้รวมทีเดียวเลยนะคะ เอาแต่ว่าแปะเม็ดเดียวไว้ก่อนนะคะ แปะเม็ดเดียวไว้ก่อนค่ะ เหมือนทุกครั้งเลยนะคะ แอดขอพักสมองก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ สมองอึนมึนงงหมดแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เออเลยแล้วค่ะ เครื่อง เอามาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกคนทุกสูตรที่มีเนาะ เอาย้อนนิดนึงนะคะ ทุกคนไปกันเลยนะคะ สถิติของเรานะคะ งวดล่าสุดที่มันออกนะคะ หกหกสองสี่หกนะคะ อันนี้ก็คงได้ดูกันแล้วเนาะ เดี๋ยวรอให้ เอฟ ซี แคปก่อนนะคะ บางท่านเพิ่นทำงานเนาะ ไม่ได้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ อ่า ไปกันต่อเลยนะคะ กับดับของเรานะคะ เดี๋ยวเรามีดับรวมให้ให้นะคะ รวมดับให้นะคะ ดับเอ่อสิบนะคะ ดับสิบแปลกค่ะ เอ่อ ดับงวดนี้แปลกนะคะ ให้ไปที่ดับเก้าเนาะทุกคนนะคะ มันรวมมันดับมันแปลกๆนะคะ ทุกคน เก่ามันคือดับหลายแถบุ มันจะมาเต็มๆหรือว่า เพราะว่าเห็นมันชนกันหลายๆครั้งแล้วมันมาเนาะทุกคน หรือว่ามันจะดับอยู่นะคะ ลองพิจารณากันดูหน่อยเด้อค่ะ ทุกคน แอดก็ทำตามสูตรให้นะคะ อ่ะ ดับหน่วยบนนะคะ ให้ไปที่หกเก้าค่ะ มีแต่เก่าดับอะญะอยู่ค่ะบาทนี้ มันคือแนวนี่เนาะ หรือว่าเก้าจะมาเต็มๆค่ะ ดับหน่วยบนนะคะ สูตรเก่าให้ไปที่หก สูตรใหม่ให้ไปที่เก้านะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ พวกนี้เรามีสถิติให้ดูอยู่นะคะ อันนี้ก็ให้ดู เอ่อ เอ่อ เรามีรวมดับให้ดูเนาะ อันนี้ให้ไปที่ดับสองนะคะ หวยก็บ่เป็นสองสิมาอีกบ่คือดับสองหลายแท้ สองกับเก้านะคะ ติดดับอะญะอยู่ ดับเอ่อสิบนะคะ สิบล่างนะคะ ให้ไปที่สองนะคะ ดับเอ่อสิบล่าง เอฟ ซี นะคะ นี่ก็ให้ไปที่สองชนกันค่ะ ดับชนดับกลายเป็นเด่นบ่เนาะ หรือสิจังใด เอาพินิจพิจารณากันดูนะคะ เอานี่นะคะ ดับหลักร้อยนะคะ ให้ไปที่เก้ากับสี่ค่ะ ดับหลักร้อยให้ไปที่เก้ากับสี่นะคะ ตอนนี้แอดไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เด่นชนดับอะไรก็แล้วแต่นะคะ อัดมืดแล้วค่ะ ตายเพราะตายเพราะดับหลายงวดนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาให้ไปที่นะคะ เจ็ดเก้านะคะ เจ็ดเก้า ฟันเจ็ดนะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ค่ะ ทุกคนเน้นนะคะ เจ็ดสี่ เก้าสี่ นะคะ หนึ่งเจ็ดสี่ นะคะ สามเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าสี่ แล้วก็ สามเก้าสี่ นะคะ เดี๋ยวรอ เอฟ ซี แคปก่อนเนาะค่ะ แอดก็ลงคลิปให้เรื่อยๆนะคะ ของอาจารย์ปัญญานี่จะลงให้แต่เช้าเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าแอดจะทำคลิปไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ ไม่ทำไว้ไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี ไม่ได้แนวทางนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ แอดกำลังแข่งกันกับฝนนะคะ ฟ้ากำลังร้องค่ะทุกคนนะคะ กลัวไฟดับมากเลยนะคะ ยังไม่ได้โหลดคลิปเลย อ่ะไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ กับแนวทางอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมหลุดสองงวดติดนะคะสองงวดติดเนาะเผื่อมี เอฟ ซี ท่านตามเนาะไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะคะให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นตามเพิ่นเบิ่งก่อนนะจ๊ะเนาะขอพื้นที่แป๊บหนึ่งนะคะสามสี่ค่ะแปลกมากเลยนะคะหวยตามตูดหวยมันก็สิบ่มีหกมีสี่บ่จ้ะอ่ะถ้ามันจะตามตูดเหมือนตัวนี้ อันนี้สองมันก็ลงมางวดนี้แทนนะคะงวดนี้มันก็คงเป็นหกเป็นสี่หรือเปล่าถ้าเป็นหกก็คงจะเป็นสามหกแล้วแอดเดาสามหกหกห้านะคะ เลขรัฐบาลไทยอาจจะมาส่งท้ายงวดนี้ก็ได้นะคะ ปิดปิดจ็อบปิดอาทิตย์นะคะสามสี่ค่ะงวดนี้วันที่ยี่สิบสองมันให้ที่สามสี่นะคะ เดี๋ยวถามเพิ่นแคปก่อนจ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตะดืดดืดดืดนะคะ เม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวแอดขอแปะไว้ก่อนนะคะ สูตรเม็ดเดียวแปะไว้ก่อนเขาแอดเวียนหัวแล้วค่ะเฮ็ดบ่ทันอ่ะไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็สูตรหลานนะสูตรเอ่อหลานนะคะ สูตรหลานเนาะค่ะสูตรหลานให้ไปที่ห้าแปดนะคะตำลาวนะคะ นางยังอยู่ที่ห้าแปดนะคะ มีช่วงหนึ่งตามเจ็ดพอเจ็ดมานางก็ทิ้งเจ็ดแล้วก็ไปตามห้าตามแปดได้ป่ะเนี่ยโอ้ห้าแปดค่ะห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งแปดหนึ่งห้าสี่แปดสี่นะคะห้าเจ็ดแปดเจ็ดนะคะห้าศูนย์แปดศูนย์นะคะห้าแปดนะคะห้าแปดเนาะทุกคนเนาะนี่ค่ะห้าแปดแปดห้านะคะสามตัวบนนะคะห้าหนึ่งแปดห้าสี่แปดเจ็ดแปดห้าแล้วก็แปดศูนย์ห้านะคะหวยงามงามจ้ะหวยงาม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 เนาะแอดก็ว่าเป็นตะคืออยู่ด้วยค่ะงวดนี้วินนะคะห้าศูนย์แปดหนึ่งสี่เจ็ดนะคะสามเจ็ดสองแปดนะคะ เด่นบนนะคะ เด่นล่างนะคะหนึ่งแปดหกสี่ค่ะ โอ้เลขงามค่ะมีแต่แปดค่ะอันเนี้ยอยู่ค่ะ ของหลานนะคะ อันนี้สถิตินะคะ สถิติให้ เอฟ ซี ดูแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เนาะสามเจ็ดสองแปดนะคะ แล้วก็เด่นล่างนะคะ เด่นล่าง เด่นล่าง เออ รู้สึกว่าเหมือนจะเดินหลักสิบเลยนะคะหนึ่งแปดหกสี่เนาะมันเดินหลักสิบนะคะ งวดนี้ถ้ามีเก้าอ๋อ ถ้ามีเก้ามันก็จะไปหลัก เออเออ ถ้ามีหกมันก็จะไปหลักหน่วยนะคะ แต่อันนี้เหมือนนี่เห็นไหมมันเริ่มเดินนะคะ ทุกคนนะคะหนึ่งแปดหกสี่นะคะ อ่าหนึ่งแปดหกสี่นะคะ ทุกคนแต้มนะคะ ขออนุญาตให้ เอฟ ซี ดูแต้มแป๊บหนึ่งนะคะปวดหัวไม่กินบ่หาย แต้มนะคะแอดปรับสูตรนะคะ แต้มแอดปรับสูตรนิดนึงนะคะ ปรับสูตรเนาะอันนี้เป็นสถิติสูตรหลานนะคะ เป็นสถิติสูตรหลานอ่าช่วงที่ตามเจ็ดก็ตามตามนะคะ มีสามงวดนะคะนี่เห็นบ่สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดพอเจ็ดมาแล้วนะคะ นางก็ทิ้งเจ็ดมาเอาห้าแปดทีนี้นะคะ คราวนี้นามตามห้าแปดได้บาทแอดเห็นนี่แปลกค่ะ สูตรหลานค่ะ สูตรหลานสูตรใหม่นี่แปลกมากเลยนะคะ ทุกคน คือจังมันสิเอาให้ได้นี่เอาได้แล้วมันก็หนีไปตัวอื่นนะคะทั้งๆที่มันยังเดินอยู่นะคะถ้างวดนี้นางให้สี่เจ็ดอีกก็ได้อีกเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่านางไปตัวใหม่แล้วค่ะห้าแปดนะคะสีมาตัวบาทหนึ่ง เอานี่นะคะทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะกับแต้มนะคะทุกคนแต้มเนาะ แต้มสองตัวล่างนะคะปรับสูตรค่ะปรับใหม่เลยนะคะศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก สี่ แปด เก้านะคะศูนย์ หนึ่งนี่นะคะมันหลุดนะคะทุกคนเนาะ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก สี่ แปด เก้าค่ะตัวนี้แต้มของแอดนะคะแต้มล่างค่ะทุกคนนะคะแคปก่อนเลยค่ะแต้มล่างนะคะแต้มล่างแต่เรามีในในชุดล่างให้ดูอยู่นะคะแต้มล่างเรามีแต้มล่างแต้มบนนะคะแล้วก็แต้มสองตัวบนนะคะ แต้มสองตัวบนนะคะแต้มสองตัวบนงวดก่อนก็เข้าไปที่แต้มสี่นะคะแต้มสี่ขึ้นมาดีเถอะบุจ้ะแต้มสี่สองงวดติดเลยนะคะแต้มสี่เนาะทุกคนเนาะวันที่ยี่สิบสองนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ค่ะอันนี้ให้ไปที่แต้มสี่นะคะทุกคนนะคะมาดูกันต่อเลยนะคะกับแนวทางนะคะแนวทางเนาะ นี่นะคะแนวทางเอ่อ งวดประจำวันที่นะคะยี่สิบสองนะคะงวดประจำวันที่ยี่สิบสองนะคะ อ่าแนวทางสามตัวบนนะคะปรับแต้มใหม่หมดเลยนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเจ็ดแปดนะคะหนึ่งสองสามเจ็ดแปดสี่หกนะคะหนึ่งสองสามเจ็ดแปดสี่หกนี่คือแต้มชุดสามตัวบนนะคะ แต้มให้ดูแล้วเนาะแต้มให้ดูแล้วนะคะของหลานให้ดูแล้วนะคะของหลานให้ดูแล้วนะคะเราก็จะไปกันต่อเลยเนาะ ไปกันต่อเลยกับ เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าบ่เห็นของอาจารย์ปัญญา เจ็ดนะคะ เอานี่ เพื่อปัญหาของอาจารย์ปัญญาบ่เห็น เอาไปกันต่อเลยนะคะทุกคนไปกันต่อเลยนะคะกับสูตรแอดนะคะเดี๋ยวเด้อสมมติแอดหมด สูตรแอดนะคะเราจะเริ่มกันที่สูตรตารางเลยนะคะทุกคนสูตรตารางนะคะทุกคนงวดก่อนนี่ก็แอดก็เจาะเข้านะคะเจาะเข้าไปเออจับตารางได้นะคะจะมีสิบสองชุดนะคะลองพินิจพิจารณากันดูด้วย อ่าสิบสองชุดนะคะทุกคนนะคะเด่นกำลังวันนะคะกำลังวันของแอดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดนะคะทุกคนนะคะสูตรตารางวันศุกร์นะคะเก้าเจ็ดศูนย์นะคะสี่ห้าหกหนึ่งแปดนะคะเก้าเจ็ดศูนย์นะคะสี่ห้าหกหนึ่งแปดแล้วก็ติ๊กตรงกำลังวันไว้นะคะสี่ห้าหกเจ็ดนะคะจับคู่สิบสองชุดบนล่างนะคะแอดได้นะคะสี่ศูนย์สี่แปดนะคะเก้าสี่เจ็ดแปด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะห้าเก้าศูนย์ห้าแปด ห้าศูนย์หก เก้าหกหกแปดนะคะตามนี้เลยนะคะใครชอบชุดไหนก็จัดไปเลยค่ะบนล่างสิบสองชุดนะคะเข้าแล้วสองงวดติดนะคะจับได้สองงวดติดนะคะอันนี้แอดก็จับในตารางเอานี่แหละค่ะ นี่เนาะตารางก็ได้ดูกันแล้วนะคะ บางท่านก็ยังไม่เห็นนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ โอ้ยสี่ห้าหกเจ็ดไปตะกอดกันมาเถอะงามงามสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวขอแปะไว้ก่อนนะคะ สูตรเม็ดเดียวขอแปะไว้ก่อนไปกันต่อเลยนะคะ กับหลักร้อยของเรานะคะ ที่ เอฟ ซี ลอยคอนะคะ เอฟ ซี ลอยคอเนาะมาดูหลักร้อยของเรานะคะ งวดนี้หลักร้อยสวยมากเลยนะคะ ทุกคนดับเดิบบ่สนใจเลยค่ะ เอาคืนเมิดเลยค่ะเอเอามาดูกันนะคะ ทุกคนหลักร้อยของเราชุดเต็มนะคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ทั้งสองชุดชนกันนะคะ ชุดชนแล้วก็ชุดหลักร้อยชุดเต็มนะคะ ไปชนกันเอาไปตัดกันเอานะคะ ตรงกันไหมนะคะ งวดนี้แอดชนได้ สี่ห้าหกเจ็ด นะคะ สี่ห้าหกเจ็ด นะคะ จะกอดคอกันมาเองอีกไหมนะคะ เพราะว่าเลขสวยสวยจ้ะทุกคน เด่นนะคะ สี่ห้าหกเจ็ด เน้น สี่ห้าหก เลยนะคะ ในเมื่อมันติดดับนักนะคะติดดับดีหลายเราก็เอาขึ้นเป็นเด่นซะเลยนี่ค่ะ ถือใจอีซอยนักนะคะ สถิตินะคะ เข้าเก้างวดติดนะคะ เรามีสติให้ดูนะคะ มีสติให้เบิ่งเด้อจ้ะทุกคนเด้อจ้ะ นี่นะคะ สตินะคะ อ่า หลักร้อยนะคะ หยุดแค่ไว้นานหน่อยนะคะ สักสิบนาทีนะคะ อ่า แคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนี่หลักร้อยแอด เอ่อ ตัดของแอดแล้วได้แบบนี้นะคะ เอฟ ซี จะได้แบบไหนนะคะ ขอแค่ชุดใหญ่ชุดเต็มเข้านะคะ แต่ว่ามีโอกาสกอดคอกันมาสูงเลยนะคะ มีโอกาสกอดกันมาเองนะคะ เอาวินเอาแม่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะคะ น่าลุ้นมากเลยนะคะ เออ เดี๋ยวลองทำวิน วินหลักร้อยเบิ่งกันดูคือเขาดีแท้ค่ะ กอดกันมาดีมากเลย สองสามงวดติดแล้วนะคะ ทุกคน โอ้ สามงวดติดเนาะที่หลักร้อยนะคะ กอดกันมาเองนะคะ หลักร้อยกอดกันมาเองนี่นะคะ นี่นะคะ สถิตินะคะ หลักร้อยกอดกันมาเอง สามงวดติดแล้วนะคะ ตอนนี้มันเข้ามาเก้างวดแล้วนะคะ ก็คือมันกอดกันมาตั้งแต่งวดสี่หกเนาะนี่นะคะ สี่หกกอดกันมาเอง สี่หกแล้วก็มานะคะ เก้าเจ็ดค่ะ นี่ เก้าเจ็ดนะคะ กอดกันมาเอง งวดนี้ก็เป็น เจ็ดศูนย์นะคะ นี่ เจ็ดศูนย์กอดกันมาเองเลยเนาะ นี่ เจ็ดศูนย์นะคะ กอดกันมาเองเลย อ่างวดนี้จะเป็นตัวไหนนะคะ จะเจ็ดมาอีกแล้วหรือเปล่านะคะ หลักร้อยนะคะ หรือจะเป็นตำแหน่งสี่นะคะ หรือจะเป็นห้าเป็นหกที่มาแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็ห่างหาย โอ้ ตำแหน่งมันก็ห่างโพดเนาะ จักสิเป็นตัวใดบ่าเนี่ย เอาลองดูนะคะ แต่ตำแหน่งนี้มา มา มาเยอะมากเลยนะคะ ตำแหน่งนี้เนาะ นี่นะคะ เดินเยอะๆนะคะ เดินล่างจักเป็นตัวใดเป็นตัวใดในแอดก็วงกลม ที่จริงจะวงกลมแค่หลักร้อยนะคะ วงไปวงมาจังไดจังวงทั้งอันเวลามันกอดคอกันเนาะ แอดก็วงไว้นะคะ ลืมใช้คนละสีคนละปากกาเนาะ หลักร้อยอันนี้ก็เข้าไปที่เจ็ดนะคะเออ แล้วแต่ข่อยสิวงไปดอกพวกเจ้าก็เบิ่งเอาเด้อค่ะ วงไปวงมาเละตุ่มเปะเลยค่ะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดตามนี้เลยนะคะเข้าเก้างวดติดนะคะเก้างวดติดนี่เด้อนี่นี่เฮาก็นับเอาเนาะค่ะเนาะเนี่ยเราใช้งานจริงค่ะนี้ใช้งานจริงเลยนะคะไม่ใช่ย้อนหลังนะคะใช้งานจริงเป็นชุดเต็มค่ะ เป็นตัวเข้าดีเป็นตัวไหนแอดเป็นตัวที่แอดตัดบอกหรือเป็นชุดเต็มค่ะที่เข้าดีนะคะบางทีแอดก็ตัดได้ตัวเด่นบางทีก็ได้ตัวเน้นนะคะแต่ว่าที่แน่นอนมาตรฐานเลยก็คือชุดเต็มค่ะ เอฟ ซี ก็ไปคัดเอาเลือกเอานะคะตัดเอาค่ะอ่าอันนี้ก็คือสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะก็ ไปทำให้มันแคบลงมานะคะเพราะว่าถ้าถ้าตามแอดแอดก็ได้สี่ห้าหกเจ็ดนะคะตัวที่ชนกันนะคะก็พยายามคัดออกมาเนาะแต่ว่างวดก่อนนี้ก็เข้าตัวเด่นนะงวดก่อนเข้าตัวเด่นศูนย์เจ็ดกอดกันมาเองเลยนะคะนี่นะคะอ่าให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกรอบจ้ะ เดี๋ยวให้แม่แม่เพิ่นแคปก่อนเนาะบางบางคนเพิ่นบ่ทันนี่ค่ะชุดเต็มเลยแม่แม่จดชุดเต็มก็ได้ค่ะ ชุดเอ่อชุดตัดนะคะชุดเด่นนะคะชุดเด่นนี่ห่วยอยากสิ ขอให้มาชุดเด่นนี่นะมันเหลือสี่ตัวเนาะจ้ะสี่ห้าหกเจ็ดนะคะงวดนี้ถ้าว่าเป็นชุดเด่นนะคะแอดได้ชุดเด่นสี่ห้าหกเจ็ดค่ะ ถ้าตามเอาถ้าเอาตามชุดเด่นนะคะทุกคนอ่าแคปเลยนะคะนี่เนาะตามนี้เลยนะคะสถิติเราใช้งานจริงค่ะไม่ไม่ใช่ย้อนหลังนะคะตัวนี้เป็นตัวที่เราใช้งานจริงเลยค่ะ อ่าไปกันต่อเลยนะคะนี่เนาะหลักร้อยแคประเบิดจะไม่แม่อ้าวทำให้แม่แคปอีกก่อนจักนาทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะทุกคนนะคะอ่าไปกันต่อเลยนะคะกับสองตัวล่างนะคะงวดก่อนนี้ก็หลุดไปนะคะงวดนี้เรามาดูกันนะคะสิบล่างนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหน่วยล่างสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะเราจะประกบคู่ทันทีนะคะจะเบิ้ลอีกไหมนะคะทุกคนนี่เนาะตัวที่น่าลุ้นนะคะตัวที่น่าลุ้นแอดก็จับไปจับมาแอดคือไดแนวนี่บุจ้ะ เอานี่นะคะทุกคน แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้านะคะเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้านะคะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้านะคะงวดนี้ก็ขอให้อย่าหลุดนะคะงวดก่อนนี้หลุดยับเยินนะคะบน ล่างไปเข้าบนนะคะบนเข้าล่างนะคะอ่ามันสลับกันเนาะทุกคนนะคะบนล่างสลับสลับชุดกันค่ะสลับชุดกันนะคะน่าเสียดายมากๆอ่าสลับกันก็คือหลุดค่ะหลุดก็คือหลุดนะคะทุกคนนะคะตามนี้เลยนะคะใดก็คือใดอ่าลองดูนะคะเป็นตะคือบอนะคะแอดก็ให้ไปที่ห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกเจ็ดเพราะว่าสี่นะคะสี่มันติดดับแล้วค่ะติดดับหลักหน่วยล่างนะคะไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะเราก็ทำไปตามสูตรที่ให้นะคะ เอฟ ซี เอาไปตัดเองได้เลยนะคะตัดเองได้เลยมันจะเข้าไหมชุดนี้นะคะหรือมีตัวที่นี่แล้วก็ลองดูค่ะทุกคน ก็ลองเบิ่งเด้อแอดก็หาเห็ดไปนี่แหละค่ะทุกคนอันนี้เป็นชุดเต็มเลยนะคะชุดเต็มล่างนะคะอ่าวันโกนนะคะทุกคนวันโกนนะคะจักสิมาแนวใดเบิ้ลอีกบ่จ้าวันที่ยี่สิบสองนะคะอาจจะออกสองสองแปดก็ได้นะคะรอบนี้เนาะออกก็ออกตัว <laughs> เมื่อยล่ะเมื่อยล่ะเอาลองเบิ่งค่ะทุกคนมักกะจัดขัดกะจัดค่ะอันนี้สองตัวบนนะคะสองตัวบนนะคะของวันที่ยี่สิบสองเนาะสองตัวบนชุดเต็มนะคะวันโกนให้ไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะหน่วยบนนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สิบบนศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะจับคู่นะคะศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งนะคะสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งนะคะห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งอันนี้เป็นชุดบนนะคะก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะดับสิบบนเก้าดับหน่วยบนนะคะหกกับเก้านะคะมีแต่ดับบ่เป็นเก่าสิมาอีหลีบ่ค่ะแต้มบนนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะคะงวดก่อนนี่ตัวเจาะหลุดนะคะแต่ว่าเข้าแต้มสี่นะคะสองสองเนาะสองบวกสองเป็นสี่นะคะแอดไม่มีค่ะสองสองดันไปอยู่ล่างศูนย์เจ็ดดันมาอยู่บนอ้ายแต่เสียดายค่ะจ้ะสู้กันต่อไปทาเคชินะคะอ่าลองดูเด้อค่ะเป็นตะคืออยู่บ่มันจะมาแบบไหนนะคะมันจะมาแบบพิสดารเลยหรือเปล่าหรือจะมารัฐบาลไทยบ่ถ้ารัฐบาลไทยก็สามหกก็หกห้านะคะหกห้าสามหกนะคะมีทั้งสองตัวนะคะแต่ว่าหกติดดับหลักหน่วยบนนะคะสีดับอยู่บ่ <sighs> ลองเบิ่งจ้ะลองเบิ่งเด้อถ้ามากะอัดโหลดจ้ะมีคู่ไหนนะคะที่ชนกันกับดับก็อัดเลยนะคะอันห่วยบ่แม่นเอาคู่ดับไปซื้อเด้อค่ะ <laughs> เอาคู่เด่นแล้วเนาะค่ะไปซื้อนะคะเอาไปซื้อเนาะเออแต่ถ้ามันมาคู่ดับก็โอ้บุญพลาอีหลีแล้วจ้ะเอานี่นะคะตามนี้เลยนะคะอย่างเฮงเลยนะคะถ้าเอาคู่ดับไปซื้อแล้วถูกนี่โอ้สุดยอดมากค่ะดวงดีมากค่ะสิว่าฟุกกับบ่แม่นแล้วดวงดีคักๆนี่แล้วค่ะเอาหมดเลยบ่เฮ้ยเล่มนี้หมดเลยจ้ะขึ้นเล่มใหม่แล้วนะคะเราขึ้นเล่มใหม่แล้วเราได้ชุดนี้มาแล้วนะคะเราก็จะจับนะคะเราก็จะจับสามตัวนะคะสามตัวแอดจับไปจับมากับเมาก็ดูกันเป็นแนวทางไปนะคะสามตัวชุดเน้นนี่เข้ายากเลยนะคะเขายากยากจ้ะสามตัวชุดเน้นนะคะทุกคนอ่าตามนี้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวรอเพิ่นแคปซะก่อนเนาะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อเลยเม็ดเดียวนะคะสูตรเม็ดเดียวที่ เอฟ ซี ถามมานะคะแอดขอแปะไว้ก่อนนะคะขออนุญาตคิดก่อนนะคะขออนุญาตพักสมองก่อนนะคะทุกคนนะคะคิดยังก็บ่ออกแล้วค่ะตอนนี้อึนมึนงงนะคะสามตัวบนชุดเน้นนะคะยังไม่เคยเข้าเลยนะคะหลักร้อยนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะแต้มหนึ่งสองสามแต้มหนึ่งสองสามเจ็ดแปดสี่หกนะคะอ่าจับได้สี่ก็ตามนี้นะคะจับได้ห้าก็ตามนี้เนาะจับได้หกก็ตามนี้จับได้เจ็ดก็ตามนี้นะคะทุกคนนะคะเอออันนี้มันบ่เข้าแต้มดอกแต่ว่าแอดมักซื่อๆค่ะ มันบ่เข้าแต้มดอกตัวนี้นะคะ อันนี้ขีดผิดเนาะค่ะเนาะ สูตรไม่ให้แต่ใจมันรักนะคะ เออ ผู้ใดมักนำก็จัดโลดค่ะ อันไหนที่มันเข้าแต้มแอดก็ติ๊กไว้ให้นะคะ ตัวไหนที่ไม่เข้าแต้มก็ลองดูค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปก่อนนะคะ เจอชุดที่ถูกใจตัวที่ถูกใจค่อยหยิบจับไปสักหนึ่งคู่สองคู่นะคะ อันนี้เป็นตัวที่แอดชอบทั้งนั้นนะคะ ตัวที่แอดชอบแอดก็เลยเออวงกลมไว้ดอกจันไว้ซื่อๆค่ะ แต่ว่าสามก็มีโอกาสมาน้อยจังเลยนะคะ เพราะว่าสามเดินน้อยเนาะข่อยมักของข่อยข่อยก็วงของข่อยไว้เนาะอ่าลองเบิ่งเด้อจะยังจับไม่เข้านะคะแอดยังทำไม่ได้นะคะ ยังทำไม่ได้ค่ะสามตัวลาวพัฒนานะคะ ออกแต่จังสีเนาะบ่ฮู้สิมาแนวใดหรือจะมาเลขรัฐบาลไทย แต่ถ้ามาเลขรัฐบาลไทยก็ หรือว่าแต้มเราจะหลุดบ่ค่ะ แต้มเรายังยังใช้ไม่ได้บ่หรือมันจะหลุดเนาะหกห้าแปดนี่เลขรัฐบาลไทยเนาะนี่ เป็นคู่โต๊ดรัฐบาลไทยเลยนะคะ นี่ห้าแปดหมายว่ามันมันสิมาเลขรัฐบาลไทยบ่จ้ะนี่หกห้าแปดนี่เนาะจักแล้วค่ะแอดเฮ็ดได้แนวนี้เนาะว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ โอ้ยฝ่าฝนก็จะเป็นคู่ค่ะบึมบัมบึมบัมบึมบัมอยู่นะขออนุญาตดมยาก่อนเมาเลขค่ะ <laughs> เวียนหัวอ้าวแคปเอาเลยนะคะ แคประเบิดจ๋าไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะอ่ะชุดสี่ตัวนะคะ ชุดสี่ตัวของเรานะคะ นี่นะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ ชุดจับสี่ตัว หลักพันนะคะสามสามสองหนึ่งศูนย์แปดเก้านะคะ หลักร้อยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหลักสิบบนนะคะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ หลักหน่วยบนนะคะหนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกนะคะ งวดก่อนเข้าสองสองเจ็ดศูนย์คู่โต๊ดนะคะหวยมันออกเจ็ดสองสองใช่ไหมคะ สูตรมันจับได้สองสองเจ็ดศูนย์นะคะ สูตรจับได้นะคะนี่แอดก็ให้ชุดสี่ตัวนะคะ ยังไม่เคยจับได้เลยนะคะสามสี่ศูนย์หนึ่งนะคะสองห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหกสองเก้านะคะอ่าศูนย์เจ็ดสามแปดนะคะแปดแปดสี่แปดนะคะเก้าเก้าห้าหกนะคะทุกคนอ่าแอดจับได้แบบนี้นะคะแอดก็จับได้แบบนี้แอดก็จับง่ายๆโหลดแล้วจ้ะ <laughs> แอดก็จับง่ายๆโหลดแล้วสามสี่ศูนย์หนึ่งนะคะสองห้าหนึ่งศูนย์นี่เอากระหกตัวกระหกแถวเลยเออก็แล้วแต่แอดที่สลับไปทางไหนเท่านั้นนะคะก็ลองดูนะคะ ลองดูสูตรไผสูตรมันเนาะโอ้สี่ตัวนี้แอดจับบ่เป็นจ้ะแต่ว่าอยากจับนะคะนี่หัดจับนะคะ ทุกคนยังไม่เคยจับได้นะคะ บางครั้งก็แปลงเอาก็ฟุกเข้านะคะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะจะบอกไว้ก่อนเนาะค่ะหัดเฮ็ดไปจังสั่นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ทันละเขาจักเทื่ออยู่จ้ะแต่ว่าสูตรมันแตกของมันไหมสูตรแตกของมันตลอดค่ะ ทุกงวดเลยนะคะ เขาดีค่ะ แต่ว่าแอดจับบ่ได้เอาหาจับเอาเพื่อผู้เพิ่นดวงดีเนาะเผื่อฟุกนะคะเผื่อฟุกฟุกเผื่อดวงดีนะคะเผื่อมีบุญมีวาสนาดวงกำลังขึ้นมือกำลังขึ้นจับ โอ้ย คือมักอันเก้าเจ็ดสามหกแถวว่างวดนี่ว่าสันสิว่าจังสิเนาะมันก็สิแตกสามตัวเท่านั้นตัวถ้ามันมาแล้ว ว่าถ้าออกตัวนี้อีหลีก็พู้นแล้วสลองเลยแล้วค่ะ ถ้าเป็นเก้าเจ็ดสามหกมาจริงๆนะคะ <laughs> ปิดซอยเลี่ยงเลยจ้ะ เอานี่นะคะ แคปเลยนะคะ ทุกคนชุดสี่ตัวนะคะ อ่ะไปกันต่อหรือยังไปกันต่อเลยนะคะ ได้แล้วเนาะไม่มีสูตรตัวไหนลืมเนาะบ่น่าสิมีตัวใดลืมแล้วค่ะ ทุกคน เอามันคือไหวเถอะ อันนี้นะคะเอ่อเด่นนะคะสิบหน่วยนะคะสิบหน่วยบนล่างนะคะสิบหน่วยล่างแอดนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะสิบหน่วยบนนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เด่นบนแอดชนที่เจ็ดแปดนะคะ บนแอดกับบนหลานนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ จับชนสามเจ็ดสองแปดนะคะ ชนกันที่เจ็ดแปดนะคะ สูตรล่างน่าลุ้นนะคะ สูตรล่างนี่ชนกันนี่เข้าสองงวดแล้วนะคะ งวดนี้จะกอดคอกันมาเองหรือเปล่า ถ้ากอดคอกันมาเองมันจะเป็นสี่หกแปดทันทีเลยนะคะ จะเป็นสี่แปดมาหรือจะเป็นหกแปดมานะคะแปดอาจจะอยู่หลักร้อยอย่างเงี้ยบอกหรือจะเป็นหกนะคะอ่าว่ากันไปนะคะ ถ้าสี่มาก็มีโอกาสค่ะ ดับชนเด่นอาจจะเป็นเด่นมาก็ได้นะคะ ทุกคน เอาแคปเอาเลยจ้ะทุกคนจ้ะแม่แม่แคปเอาเลยเด้อจ้ะอ่านี่นะคะ ชนกันนะคะ แต่ว่าสูตรร้านกับสูตรแอดนะคะ ล่างชนกันเข้าสองงวดแล้วนะคะ งวดนั้นน่ะชนเจ็ดเก้าหกมาเจ็ดเก้าเนาะงวดที่ผ่านมาล่าสุดชนศูนย์หนึ่งมันออกเอ่อมันออกศูนย์เจ็ดนะคะ งวดนี้ชนสี่หกแปดจ้ะงามงามสี่หกแปดเนาะงามงามงามค่ะ แอดกระถารุ่นเม็ดเดียวอยู่ค่ะ ยังไม่ทันได้คิดเลยนะคะ เม็ดเดียวมันให้ตัวไหนนะคะ รุ่นเม็ดเดียวสิอันสิพ่อได้ปนได้เจียวอยู่บ่เนาะเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวเคียวทั้งวันนะคะ เอาแคปเราบอกไปกันต่อเลยนะคะ เด่นเสร็จแล้วเนาะอันนี้แคปแล้วเนาะเด่นชนดับนะคะ เด่นชนดับ ดับชนเด่นก็อัดไป อันนี้ตัวนี้เป็นเด่นนะคะ ตัวนี้เป็นดับนะคะ ดับชนเด่นนะคะ เลือกเด่นเด้อจ้ะอ่าอันนี้เป็นดับนะคะ ดับรวมทุกดับเลยนะคะ ทุกคนนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะศูนย์หนึ่งสองนะคะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะศูนย์สองสองศูนย์นะคะหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะอ่าหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะสองสามสี่นะคะสองสามสามสองนะคะสองสี่สี่สองนะคะสามสี่สี่สามนะคะ นี่คือหกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ รวมดับปักหลักนะคะ ให้ไปที่ดับหน่วยบนหกเก้าดับสิบบนเก้าดับหลักร้อยเก้าสี่นะคะเก้าสี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้ดับปักหลักยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะ หลักร้อยนะคะแอดก็เสียวาบเลยนะคะ ทุกคนอ่าดับสิบล่างนะคะ ให้ไปที่สองดับสิบล่างแอดนะคะ ให้ก็ให้ไปที่สองนะคะเอาใครที่แอดที่ลูกศรนี่ก็คือใครอยากเอาดับสิบล่างมาทำดับสิบบนก็แล้วแต่นะคะ ดุลยพินิจของ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็ใช้นะคะ มีหลาย ๆ ท่านอยู่ได้ผลใส่นะคะ เดี๋ยวรอให้สูตรนิ่งแบบไอ้นี่ก่อนนะคะ รอให้ไอ้นี่ดับดับมันนิ่งแบบไม่มีตัวหลุดก่อนนะคะแอดถึงจะกลับมาใช้นะคะ ทุกคน แต่ว่าส่วนตัวนะคะแอดก็ใส่อยู่ด้วยหรอ <laughs> แล้วแต่ค่ะ บางวันก็ใช้บางวันก็ไม่ใช้เนาะแล้วแต่อารมณ์ค่ะ เอาลองเบิ่งค่ะ เอาเด่นให้รอดก่อนเนาะเอานี่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะแอดก็ให้ดูทุกอันทุกแนวทางแล้วเนาะครบทุกอย่างแล้วเนาะค่ะ ทุกคนเนาะครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อจ้ะอันนี้สามตัวจะจักสีเขาบ่เขาละค่ะใจมันรัก สูตรไม่ให้แต่ใจมันรักนะคะ เขาบ่เขาบ่ฮู้ค่ะจับอย่างเดียวไผมักนำก็จัดโอแอดชอบเลขธูปนะคะ เลขธูปไม่รู้จะมาไหมนะคะนี่แอดรู้สึกชอบแอดก็จะตามนะคะเก้าสี่เก้าสี่แปดเนาะเก้าสี่แปดหกสี่แปดนะคะอีหยังนี่ล่ะแล้วก็แปลงข่อยมักแอดมักซื่อๆค่ะ ผู้ใดมักนำก็จัดโหลดค่ะจักสิมาตัวใดเนาะสูตรเดินต่อก็รวยแล้วค่ะ ทุกคนอันนี้นะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องก็ตามนี้เลยเด้อจ้ะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีหมานเฮงปังนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ฝนตกเลย